Delphi หนึ่งในเมืองโบราณที่เป็นศูนย์กลางการสักการะและการแสวงบุญที่สำคัญของผู้คนในดินแดนกรีกโบราณและจากพื้นที่อื่นๆใกล้เคียง เหล่าผู้ปกครองและคนทั่วไปต่างพากันเดินทางมาเยือนที่นี่พร้อมเครื่องบูชายัญเพื่อมาขอคำแนะนำหรือคำทำนายจากนักพยากรณ์แห่งวิหารเทพอพอลโลทั้งเรื่องสงคราม การเมือง และเรื่องส่วนตัว แม้เวลาผ่านไปที่นี่จะถูกลดความสำคัญและเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่ในปัจจุบันก็ยังมีความสำคัญในฐานะแหล่งโบราณคดี และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้เยี่ยมชมมากหน้าหลายตา แวะเวียนมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย Abdulthaitube จะพาไปทำความรู้จักกับ Delphi เมืองแห่งคำทำนายของสุริยเทพกันให้มากขึ้น ไปติดตามกันครับ หนึ่ง ตำนานที่มาวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่ง Delphi ตามตำนานกรีกปกรณัมเทพอพอลโล เทพเจ้าแห่งดนตรี คำพยากรณ์และดวงอาทิตย์ แสวงหาสถานที่ที่พระองค์จะสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ ก่อนจะบังเอิญไปพบ Delphi ซึ่งในเวลานั้นเป็นพื้นที่ป่ารกร้างที่มีงูหลามชั่วร้ายอาศัยอยู่ โดยงูตัวนั้นเป็นบริวารของเทพีเฮราที่ส่งมาเพื่อปกป้องพื้นที่และขัดขวางเทพอพอลโล แต่ในท้ายที่สุดแล้วอพอลโลก็โค่นงูตัวนั้นและเข้าครอบครองพื้นที่ Delphi ได้สำเร็จ จากนั้นก็สร้างวิหารขึ้นมาและแต่งตั้งนักบวชหญิง Pythia มาทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารของพระองค์ กล่าวกันว่าเธอสามารถรับข้อความจากเทพอพอลโลและตีความคำทำนายสำหรับผู้ที่ต้องการการชี้แนะได้ ส่วนเรื่องราวนอกเหนือจากในตำนาน หลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่าพื้นที่บริเวณ Delphi มีผู้อยู่อาศัยมาตั้งแต่ช่วงยุคหินใหม่ เริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน ปีก่อนคริสตกาล นอกจากนี้หลักฐานจากการขุดค้นยังเผยให้เห็นร่องรอยของการตั้งถิ่นฐานของชาวไมซีเนียน อารยธรรมแรกเริ่มยุคบุกเบิกที่มีความก้าวหน้าอย่างมากบนแผ่นดินใหญ่ของกรีซอีกด้วย รากฐานของบ้านเรือนที่มีอายุตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบสอง ก่อนคริสตกาลถูกค้นพบภายใต้วิหารศักดิ์สิทธิ์ของเทพอพอลโล ทั้งยังค้นพบสุสานที่มีอายุในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันได้กลายมาเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์โบราณคดีเดลฟี สถานที่เก็บรักษาโบราณวัตถุที่ค้นพบจากที่นี่ ทั้งรูปประติมากรรมผู้หญิงขนาดเล็กสไตล์ไมซีเนียน กับรูปประติมากรรมเหล่าสรรพสัตว์ที่มักพบตามสถานที่สักการะบูชาที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสอง ก่อนคริสตกาล ก็เป็นเครื่องบ่งบอกว่า Delphi อาจจะเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนามาก่อนที่จะมีการสถาปนาขึ้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทพอพอลโลเสียอีก สอง ยุคทองของวิหารศักดิ์สิทธิ์ วิหารหินแห่งแรกที่ Delphi สร้างขึ้นเมื่อประมาณ หกร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล หลังจากนั้นวิหารหลังอื่นๆก็ถูกสร้างขึ้นเพิ่มเติม รวมไปถึงการสร้างขึ้นใหม่ หลังถูกทำลายอีกหลายครั้งในช่วงไม่กี่ศตวรรษต่อมา Delphi ขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดของอำนาจและอิทธิพลระหว่างศตวรรษที่ หกถึงสี่ ก่อนคริสตกาล ผู้คนจากทั่วทั้งแผ่นดินกรีซและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนต่างเดินทางมาเพื่อขอคำทำนาย เข้าร่วมงานเทศกาลและเกมการแข่งขันทางศาสนา การแข่งขันกีฬาสำคัญที่จัดขึ้นที่เดลฟีคือกีฬา Pythian จัดขึ้นครั้งแรกราว ห้าร้อยแปดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล และจะเวียนกันจัดทุกๆ สี่ ปีเพื่อเป็นเกียรติแก่เทพอพอลโล แต่ละครั้งใช้ระยะเวลา ห้า วัน ซึ่งมีทั้งการแข่งขันกีฬา การประกวดดนตรีและศิลปะ ทำให้ในช่วงแข่งขันกีฬา Pythian เดลฟีจึงพลุกพล่านด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา ทั้งที่เป็นนักกีฬา นักกวี นักดนตรี ผู้ชมการแข่งขันรวมถึงเหล่าบรรดาผู้แสวงบุญที่จะมาเพลิดเพลินกับการแสดง เข้ารับฟังคำพยากรณ์และถวายสักการะเทพเจ้า อีกทั้งช่วงที่รุ่งเรืองถึงขีดสุด เดลฟียังเคยต้อนรับผู้ที่มีชื่อเสียงหลายคน เช่นนักปรัชญาโซกราติส และอริสโตเติล นอกจากจะมีความสำคัญทางศาสนา ความเชื่อแล้ว เดลฟียังกลายเป็นศูนย์กลางเหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญด้วย โดยกล่าวกันว่า เดลฟีเป็นสถานที่ที่สมาชิกสมาพันธ์แอมฟิกติโอนิก ซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนจากรัฐต่างๆ ภายใต้การดูแลของกรีกจะมาเข้าร่วมประชุมกันปีละสองครั้ง เพื่อหารือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งเรื่องบริหารจัดการกิจการชั่วคราวของวิหารและทรัพย์สิน ดูแลคลังสมบัติ รวมทั้งการจัดการแข่งขันกีฬา Pythian ตลอดจนการทำสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่หลายครั้งมีสมาพันธ์แอมฟิกติโอนิกแห่งเดลฟีเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย สาม อเล็กซานเดอร์มหาราชเยือนเดลฟี ในปี สามร้อยสามสิบแปด ก่อนคริสตกาล พระเจ้าฟิลิปที่สองแห่งมาซิโดเนียได้รับชัยชนะเหนือสมาพันธ์แอมฟิกติโอนิก และเข้าควบคุมวิหารศักดิ์สิทธิ์ของเทพอพอลโลด้วยการแต่งตั้งผู้แทนพระองค์ เพื่อดูแลกิจการของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และใช้คำพยากรณ์มาทำให้อำนาจการปกครองของตนถูกต้องตามกฎหมาย นับว่าช่วงที่อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์มาซิโดเนีย แม้เดลฟียังคงเป็นศูนย์กลางสำคัญของกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม แต่อำนาจและอิทธิพลทางการเมืองกลับลดลงอย่างต่อเนื่อง ต่อมาประมาณ สามร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตกาล หลังจากขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดาได้ไม่นาน พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้เดินทางมาเยือนเดลฟี ซึ่งตามบันทึกระบุไว้ว่ามีการพยากรณ์ให้อเล็กซานเดอร์เป็นบุตรของเทพซูส แน่นอนว่าอเล็กซานเดอร์รู้สึกประทับใจกับคำพยากรณ์นี้มาก จนอุทิศสิ่งของมีค่าที่ได้จากการพิชิตเปอร์เซียจำนวนมาก แก่วิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งเดลฟี เช่นเดียวกับผู้เป็นบิดา การมาเยือนเดลฟีของอเล็กซานเดอร์ช่วยสร้างความชอบธรรมแก่พระองค์ในฐานะผู้ปกครอง ทั้งยังช่วยเพิ่มพูนชื่อเสียงในฐานะวีรบุรุษและผู้พิชิต ต่อมาราว สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล หลังจากอเล็กซานเดอร์สิ้นพระชนม์ บรรดานายพลของอเล็กซานเดอร์ได้ต่อสู้กันเพื่อเข้าควบคุมดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลของอดีตเจ้านายเหนือหัว ก่อให้เกิดความระส่ำระสายแพร่กระจายไปทั่วกรีซ ซึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเดลฟีก็ติดอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนั้น และได้รับความเสียหายจากสงครามกับการปล้นสะดมโดยกองทัพต่างๆ ตลอดหลายปีแห่งความวุ่นวาย สี่ เดลฟีภายใต้การปกครองของโรมัน สงครามมาซิโดเนียครั้งที่สามนั้นจบลงด้วยยุทธการที่ Pythia ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปีก่อนคริสตกาลถือเป็นจุดสิ้นสุดของระบอบกษัตริย์มาซิโดเนียและเป็นจุดเริ่มต้นการปกครองของโรมันเหนือดินแดนกรีซโดยในช่วงแรกจักรพรรดิและนายพลแห่งโรมันยกย่อง Delphi ว่าเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวกรีก เหล่าผู้ปกครองชาวโรมันจึงหมั่นดูแลและอนุรักษ์กีฬา Pythian รวมถึงสิทธิพิเศษทางการเมืองบางประการของชาว Delphi ไว้แม้จะเป็นเช่นนั้นแต่ Delphi นั้นก็สูญเสียความเคารพศรัทธาไปแล้วอีกทั้งการตัดสินใจสำคัญทางการเมืองที่เกิดขึ้นในกรุงโรมก็ไม่ได้มาจากการปรึกษาหรือพึ่งพานักพยากรณ์กับคำทำนายเหมือนดังเดิม ต่อมาในช่วงต้นศตวรรษที่สี่ Delphi ถูกปล้นอย่างหนักจนสูญเสียสมบัติส่วนใหญ่ไปและแม้ว่าการแข่งขันกีฬาจะดำเนินต่อไปจนถึงประมาณปี สี่ร้อยยี่สิบสี่ แต่กิจกรรมทางศาสนาก็หมดความสำคัญไปแล้วเนื่องจากศาสนาคริสต์เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นในไม่ช้าศาสนาเก่าก็ถูกละทิ้งและถูกเรียกว่าเป็นลัทธินอกรีตที่ถูกกีดกันอย่างรุนแรง ห้า การขุดค้นที่ Delphi หลังจาก Delphi ถูกทิ้งร้างและไม่มีผู้คนอยู่อาศัยมานานหลายศตวรรษชาวออตโตมันก็ได้ค้นพบเมือง Delphi อีกครั้งในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า พร้อมกับทำการศึกษาเพียงสังเขปก่อนที่การขุดค้นทางโบราณคดีอย่างจริงจังจะเกิดขึ้นในอีกหลายศตวรรษต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยทีมนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสตามมาด้วยสมาคมโบราณคดีกรีก ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พิพิธภัณฑ์โบราณคดีเดลฟีที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อจัดเก็บและจัดแสดงโบราณวัตถุกับหลักฐานต่างๆจากการขุดค้นก็ได้เปิดตัวขึ้นครั้งแรกจนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งงานด้านโบราณคดีก็ต้องหยุดชะงักไป จากนั้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ การขุดค้นที่เดลฟีกลับมาดำเนินการอีกครั้งนับตั้งแต่นั้นนักโบราณคดีและทีมงานจำนวนมากทั้งชาวอเมริกันเยอรมันกรีกและฝรั่งเศสก็ได้เข้ามาทำการขุดค้นและศึกษาวิจัยณบริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทพอพอลโลและบริเวณโดยรอบจนกลายเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของกรีซและได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี หก มรดกล้ำค่าจากอดีตกาล การขุดค้นทางโบราณคดีที่เดลฟีพบโบราณวัตถุสำคัญหลายอย่างจากสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญที่สุดคือวิหารของเทพอพอลโลและคลังสมบัติของชาวเอเธนส์ที่สร้างขึ้นราว สี่ร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งของที่รวบรวมมาจากชาวเปอร์เซียหลังยุทธการมาราธอน ตัวอย่างโบราณวัตถุที่สำคัญยังรวมถึง Sphinx of Naxos รูปสลักหินอ่อนสัตว์ในตำนานที่มีหัวเป็นผู้หญิงมีปีกแบบนกและมีร่างกายแบบสิงโตเพศเมียสูง สองจุดสองสอง เมตรอายุเก่าแก่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาลที่ชาวเกาะนักซอสสร้างอุทิศไว้เพื่อทำหน้าที่เฝ้าทางเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับประติมากรรมคนขับรถม้าแห่ง Delphi หรือที่รู้จักกันในชื่อเฮนิโอโคสหมายถึงผู้ถือบังเหียนในภาษากรีกมีลักษณะเป็นประติมากรรมทองสำริดรูปคนขับรถม้าขนาดเท่าตัวจริงด้วยความสูง หนึ่งจุดแปด เมตรถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงโพลิซาลัสแห่งเจลาในซิซิลีหนึ่งในสองผู้ชนะกีฬา Pythian เมื่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล นอกจากนี้ยังมีรูปแกะสลักของแอนทิโนอุสชายชาวกรีกผู้มีใบหน้าอันงดงามจนเป็นที่ชื่นชอบของจักรพรรดิเฮเดรียนโดยในปี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เขาได้เข้าร่วมเดินทางมาเยือน Delphi พร้อมกับองค์จักรพรรดิและหลังจากนั้นปีแอนทิโอนุสก็เสียชีวิตจักรพรรดิเฮเดรียนจึงสั่งให้สร้างประติมากรรมขึ้นในเมือง Delphi เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา และหนึ่งในชิ้นที่สำคัญที่สุดคือ Omphalos หินรูปทรงกรวยที่ตั้งอยู่บริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เดิมของเทพอพอลโลซึ่งมีตำนานเล่าขานกันว่าเทพซุสต้องการค้นหาจุดศูนย์กลางของโลกจึงปล่อยนกอินทรีสองตัวจากสุดขอบโลกทั้งสองด้านก่อนที่นกอินทรีทั้งสองตัวจะบินมาสวนกันเหนือพื้นที่ Delphi เทพซุสจึงวางศิลาไว้เป็นสัญลักษณ์นับตั้งแต่นั้นชาวกรีกจึงถือว่า Delphi เป็นจุดศูนย์กลางของโลกหรือ Omphalos ที่หมายถึงสะดือของโลก Omphalos ชิ้นแรกตั้งอยู่ด้านในของวิหารก่อนจะมีการทำสำเนาไว้หลายชิ้นและนำไปวางไว้ตามสถานที่ต่างๆรอบวิหารหลังจากนั้นชิ้นต้นแบบดั้งเดิมก็สูญหายไปแต่ปัจจุบันยังเหลือชิ้นจำลองเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่ง Delphi และอีกชิ้นตั้งอยู่ที่บริเวณวิหารศักดิ์สิทธิ์ เจ็ด Delphi ในปัจจุบัน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บริเวณที่ตั้งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ Delphi ได้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติพานาซอสและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แหล่งโบราณคดี Delphi ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกทั้งยังกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาวิจัยที่สำคัญสำหรับนักโบราณคดีเนื่องจากพื้นที่แห่งนี้มีอิทธิพลอย่างมากในโลกยุคโบราณดังที่เห็นได้จากอนุสาวรีย์สำคัญต่างๆที่สร้างขึ้นโดยนครรัฐกรีกโบราณที่ค้นพบที่นี่นอกจากนี้ Delphi ยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีผู้คนเดินทางมาเยี่ยมชมมากมายในแต่ละปี